สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามช่องสาระสำราญสำหรับในตอนนี้ก็คุยกันต่อถึงเรื่องราวของผลกระทบจากการโคจรย้ายราศีของดาวพฤหัสบดีในวันที่ สิบสาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ก็เป็นตอนเรื่องราวของผลกระทบที่ส่งผลต่อชาวลัคนาราศีมิถุน โดยพื้นดวงชะตาชาวลัคนาราศีมิถุนก็จะมีดาวพุธนะครับเป็นดาวตนุลักษ์หรือว่าเรียกว่าเป็นดาวประจำตัวของท่าน นอกจากดาวพุธจะทำหน้าที่เป็นดาวตนุลักษ์แล้วก็ยังทำหน้าที่เป็นดาวเจ้าเรือนภพพันธุที่ราศีกันอีกหนึ่งเรือนด้วย ดังนั้นชาวลัคนาราศีมิถุนหากท่านทราบตำแหน่งหรือมาตรฐานของดาวพุธในพื้นดวงชะตาของท่านว่าได้มาตรฐานที่ เข้มแข็งหรือเป็นมาตรฐาน ที่เสื่อมหรือไม่อย่างไรท่านก็จะทราบครรลองชีวิตของท่านโดยไม่ยากนัก ชาวลัคนาราศีมิถุนมีเรื่องที่ต้องระมัดระวังโดยพื้นฐานจากดาวประจำตัวของท่านก็คือดาวพุธนั้นถือว่าเป็นดาวพระเคราะห์ที่มีการโคจรวิกลคติมากกว่าดาวพระเคราะห์อื่นๆเรียกว่าเป็นดาวพระเคราะห์ที่เกเรที่สุดในบรรดาดาวพระเคราะห์สิบดวงที่เรานำมาใช้ในหลักวิชาโหราศาสตร์ไทยดังนั้นเมื่อตรวจดวงชะตาของชาวลัคนาราศีมิถุนที่มีดาวพุธเป็นดาวประจำตัวนั้นก็ต้องพิจารณาให้ดีว่า ในพื้นดวงชะตาของท่านนั้นดาวพุธโคจรปกติหรือไม่หรือกำลังโคจรวิกลคติอยู่เพราะถ้าดาวพุธกำลังโคจรวิกลคติอยู่เรื่องราว ในครรลองชีวิตต่างๆที่เกี่ยวข้องกับดาวพุธของท่าน ก็อาจจะไม่ได้เป็นไปตามที่ท่านคาดหวังเอาไว้ได้นะครับ เมื่อดาวพฤหัสบดีโคจรเข้าสู่ราศีมิถุนนะครับก็ถือว่าเป็นการเข้ามา กุมลัคนาของท่านสำหรับชาวลัคนาราศีมิถุนก็เป็นช่วงเวลาที่ท่านมีโอกาสที่ดีในการที่จะประสบความสำเร็จในทุกๆเรื่องไม่ว่าจะเป็นเรื่องของลาภผลเงินทองชื่อเสียงเกียรติยศทรัพย์สินต่างๆในคัมภีร์โชตยนิติ ท่านก็เรียกดวงชะตาลักษณะนี้ว่าเป็นกมุตเกณฑ์ซึ่ง ได้กล่าวเอาไว้ว่า อันว่าดาวพฤหัสบดีนี้ถ้าอยู่กับลัคนาผู้ใดผู้นั้นจะเจริญด้วยลาภยศโภคทรัพย์สมบัติวัตถุต่างๆโบราณอาจารย์ท่านจึงเปรียบไว้ดั่งดอกบัวที่ส่งกลิ่นหอมเป็นที่พึงพอใจต่อคนรอบข้าง เจ้าชะตาจะประสบความสำเร็จด้วยปัญญาความรู้ความสามารถของตนเองในช่วงเวลาที่ดาวพฤหัสบดีเข้ามากุมลัคนานี้ชาวลัคนาราศีมิถุนก็จะมีความตั้งใจสูง มีความมานะพยายามที่จะใช้ความรู้ความสามารถของตัวท่านเองมาสร้างสรรค์งานใหม่ๆหรือโครงการใหม่ๆและท่านสามารถทำสิ่งเหล่านี้ได้ สำเร็จตามที่ท่านตั้งความหวังเอาไว้ด้วยชาวลัคนาราศีมิถุนจะมีโอกาสในทางโชคลาภเป็นพิเศษ จะคิดหรือทำการคาดการสิ่งใดเอาไว้ล่วงหน้าก็เรียกว่าสามารถตัดสินใจได้ ถูกต้องเลยทีเดียว แล้วท่านก็ยังจะมีผู้ใหญ่มีผู้บังคับบัญชาระดับสูงให้การยอมรับสนับสนุนส่งเสริมให้ท่านมีความเจริญก้าวหน้ารุ่งเรืองในทุกๆด้านด้วย สำหรับชาวลัคนาราศีมิถุนในช่วงเวลาที่ดาวพฤหัสบดีเข้ามากุมลัคนา ถึงแม้จะประสบความสำเร็จหรือว่าเป็นช่วงเวลาที่ดีแต่ก็มีเรื่องที่ท่านต้องระมัดระวังด้วยเช่นกันซึ่งก็เป็นเรื่องที่สำคัญที่สุดที่ท่านต้องทำความเข้าใจนะครับ คือบนเส้นทางที่กล่าวมาว่าท่านประสบความสำเร็จต่างๆมีผู้ใหญ่ให้การสนับสนุนต่างๆนั้นนะครับ ก็เป็นเรื่องที่ท่านต้องระมัดระวังจะประมาทไม่ได้เลยเพราะว่าเป็นเส้นทางที่ไม่ได้ง่ายนะครับไม่ใช่เส้นทางที่โรยด้วยกลีบกุหลาบ พูดง่ายๆว่ามีหนามกุหลาบโปรยอยู่บนลายทางด้วยเช่นกันดังสโลกโหรในตำราจักรทีปนีที่กล่าวถึงดาวพฤหัสบดีมาสถิตกุมลัคนาเอาไว้ว่า พฤหัสบดีมาต้องลักผู้มีศักดิ์จะบีทาภายหลังจึงราชาให้ลาภาคนยำเกรง นั่นก็คือเมื่อดาวพฤหัสบดี เข้ามาสถิตกุมลัคนานั้นก็เป็นช่วงเวลาที่ชาวลัคนาราศีมิถุนท่านเริ่มต้นด้วยการถูกกีดกันขัดขวาง ไม่ให้ท่านได้รับการสนับสนุนไม่ได้รับการส่งเสริมที่ดีจากหัวหน้างานโดยตรงของท่านหรือจากผู้บังคับบัญชาโดยตรงในระดับล่างของท่าน ชาวลัคนาราศีมิถุน ก็ต้องใช้ความอดทน ดังนั้น ท่านต้องตั้งมั่นนะครับใช้ความอดทนใช้ความพยายามมานะไม่ย่อท้อต่ออุปสรรคปัญหาเหล่านี้สร้างผลงานของท่านให้ปรากฏชัดเจนเป็นที่ยอมรับเอาไว้ให้ได้เสียก่อนนะครับและด้วยผลงานที่ท่านมุ่งมั่นสร้างผลสำเร็จให้ปรากฏเอาไว้อย่างชัดเจนนี่เองในภายหลัง หัวหน้างานหรือผู้บังคับบัญชาในระดับที่เรียกว่าสูงขึ้นไปอีกนะครับก็จะประจักษ์ในผลงานของท่าน แล้วจะให้การสนับสนุนส่งเสริมให้ท่านประสบความสำเร็จมีความเจริญก้าวหน้าได้รับโอกาสในการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง เป็นที่เคารพนับถือภายในองค์กรในหน่วยงานของท่าน ถึงแม้ในระยะเริ่มต้นความสามารถของท่านอย่างที่กล่าวมาแล้วว่าก็จะถูกบดบังจากระดับของหัวหน้างาน โดยตรงของท่านหรือระดับผู้จัดการ ซึ่งก็เรียกว่าเป็นระดับหัวหน้างานขั้นต้นแต่ผู้บริหารระดับสูงหรือเจ้าของกิจการก็จะมองเห็นความรู้ความสามารถและก็ศักยภาพที่แท้จริงของท่านเมื่อนั้นท่านก็จะประสบความสำเร็จนะครับ อีกเรื่องหนึ่งที่ชาวลัคนาราศีมิถุนต้องระวังก็คือเรื่องของการดูแลบุตรหลานหรือบริวาร ในช่วงนี้ท่านต้อง เลือกใช้รูปแบบวิธีการ ในการพูดคุยดูแลอย่างเหมาะสมนะครับเช่น แสดงวิธีทำให้เห็นเป็นตัวอย่าง ก็จะเป็นการช่วยส่งเสริมให้บุตรหลานบริวารของท่านมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จมากยิ่งขึ้น สำหรับกลุ่มชาวลัคนาราศีมิถุนที่ในช่วงเวลาสี่เดือนเศษนี้ดาวพฤหัสบดีไม่สามารถส่ง กระแสอิทธิพลมาคุ้มครองเจ้าชะตาได้ท่านก็ต้อง เพิ่มความระมัดระวังให้เป็นพิเศษเพราะผลของคำพยากรณ์ต่างๆที่กล่าวมาในด้านที่ดี ก็จะลดทอนผลที่ดีลงไปหรือไม่เกิดผลดีขึ้นเลยซึ่งช่วงเวลาที่ดาวพฤหัสบดี ท่านเรียกว่าหมางเมินหรือวางเฉยนั้นก็อย่างเช่นช่วงที่ดาวพฤหัสบดีท่านตกภูมิ กาลกินีจรในทางทักษานั่นเอง สำหรับคำพยากรณ์ของชาวลัคนาราศีมิถุนนี้ก็เป็นการพยากรณ์ในภาพรวมกว้างๆเท่านั้นนะครับสามารถนำไปใช้เป็นแนวทางปฏิบัติได้ในรูปแบบกว้างๆเช่นกันแต่ถ้าท่านต้องการรู้รายละเอียดโดยส่วนตัวมากขึ้นท่านก็ควรตรวจดวงชะตาของท่านเองกับโหรส่วนตัวของท่านเท่านั้นเพราะว่าแต่ละท่านก็จะมีพื้นดวงชะตาที่หลากหลายแตกต่างกันออกไป ในช่วงปีที่ผ่านมาชาวลัคนาราศีมิถุนท่านมีช่วงเวลาที่ดาวพฤหัสบดีสถิตอยู่ในภพ วินาศนะครับที่ผ่านมาร่วมกับดาวมฤตยูซึ่งทางช่องสาระสำราญเราได้เคยเตือน ให้ท่านต้องมีความอดทนมีสติกำกับใช้ปัญญาความคิด กล้าวางแผนและลงมือปฏิบัติลงมือลุยอย่างเต็มที่เพื่อเป็นการวางรากฐานครรลองชีวิตของท่านเอาไว้นั้น ถ้าชาวลัคนาราศีมิถุนท่านใดได้รับฟังแล้วก็เตรียมความพร้อมได้ดีมีการวางแผนแล้วก็ลงมือปฏิบัติต่างๆเอาไว้ดีเมื่อท่านได้แก้ไขปัญหาและก็อุปสรรคต่างๆที่เข้ามาแล้วหมายถึงในช่วงก่อนหน้านี้นะครับท่านก็จะเป็นผู้ที่ประสบความสำเร็จสมหวังในสิ่งที่ท่านปรารถนาเพราะเมื่อดาวพฤหัสบดีโคจรเข้ามากุมลัคนาของท่านเอาไว้แล้วท่านที่เตรียมตัวพร้อม ก็เรียกว่าจะได้โอกาสที่ดีในแบบที่เรียกว่าเป็นโอกาสทองฝังเพชรเลยทีเดียว ขอให้ชาวลัคนาราศีมิถุนทุกท่าน ใช้โอกาสที่ดีในช่วงเวลาที่ดาวพฤหัสบดีโคจรมาสถิตกุมลัคนาของท่าน มองให้เห็นถึงโอกาสในการที่ท่านจะได้ สร้างรากฐานให้กับครรลองชีวิตของท่านในระยะยาว ด้วยการมีทัศนคติที่ดี เตรียมความพร้อมของตัวท่านให้ดี ให้พร้อมรับการเปลี่ยนแปลงแล้วท่านก็จะเกิดความเจริญรุ่งเรืองตามเส้นทางที่ท่านได้คาดหวังเอาไว้ ก็ขอให้ท่านประสบความสำเร็จสมหวังตามที่ท่านปรารถนาทุกประการ สวัสดีครับ